สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้พามาแปลงผักคือเก่าครับ มีสาระดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ช่อง ปิ่นปันเกษตรได้รับชมคือเก่าครับ มื้อนี้บ่ต้องสงสัยครับ เพื่อนๆอาจจะเจอปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ โตเจ้าปัญหา เวลาปลูกผักปลูกหมี่เนี่ยครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ พอเริ่มแลงมานี่ออกมาแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นหอยทาก คือว่าหยังก็ หอยทากลาย หอยทากเจดีย์ครับเนี่ย เขาออกมานี่มารบกวนครับนี่ เบิ่งเลยเนี่ย ตัวสำคัญเลยครับ เขาแปลงผักใดนี่ คืนเดียวครับ เกลี้ยงไวไล ผมมีวิธีดีๆครับ มาแนะนำให้เพื่อนพี่ FC ทดลองเฮ็ดตามกันเบิ่งครับเด้อ ว่าวิธีนี้สิใช้ได้ผลดีปานใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่า วิธีการทำเนี่ย กำจัดเนี่ยครับ หอยทาก หอยลาย มีวิธียังไง ไปรับชมวิธีการทำได้เลยนะครับผม มาเบิ่งส่วนผสมของการทำตัวกำจัดหอยทากหรือขับไล่หอยทากครับ ว่าสูตรของปิ่นปันเกษตรคือมีหยังนะครับ นี่ครับ ง่ายเลย อันดับแรกคือไข่ บดให้ละเอียดพอประมาณนะครับผม นี่ครับ สองก็จะเป็นพริกไทย สิใส่เป็นพริกไทยเม็ดหรือพริกไทยแบบผงแบบนี้ก็ได้เด้อครับเด้อ นะครับ มาเริ่มขั้นตอนกันได้เลยครับ ขั้นแรกเราก็สิเอาไข่เนี่ยครับ ใส่ในแก้วนี้ก่อนเนาะ ใส่นี่เลยเนี่ยครับ เพราะว่าหอยทากเวลาเขาเลื้อยมาหรือคลานมาถืกเปลือกไข่เนาะ มันจะบาดเป็นบาดแผล แล้วเขาจิบ่เข้ามาใกล้เนาะครับ บางตัวถึงเป็นแผลอาจตายได้ครับ เขาก็เลยจะหนี เป็นส่วนที่เขาย้านครับ บ่ค่อยอยากเข้ามาใกล้เนาะ แล้วก็เฮาสิได้ประโยชน์สองต่อก็คือ ถ้าเฮาใส่เปลือกไข่โรยรอบๆต้นไม้นี่ เฮาก็สิได้ คือเอิ้นก็ประโยชน์สองด้านก็คือ พืชสิได้ธาตุแคลเซียมจากไข่นำครับ ทำให้ผักสมบูรณ์ ผักกรอบ ผักหวาน ต้นใหญ่ไวครับ เพราะในตัวนี่จะมีแคลเซียม เป็นวิตามินโปรตีนนะครับ ในการบำรุงให้ผักสวยงามครับ อ่ะ หยิบใส่ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็พริกไทย ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ย ใส่เลย เขย่าเขย่าใส่เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาปิดฝา เขย่าเขย่าเขย่านะครับ ปิดฝาอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้ามีฝาโหลหรืออะไรที่ปิดฝาได้เนาะ เราก็ปิด ปิดแล้วก็เขย่า ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เอาครับ ต่อไปก็ไปโรยป้องกันไว้เนาะ เนี่ยครับ อย่างในกระถางกล้าที่เราเพาะใหม่เนาะ เราก็สามารถโรยไปได้เลยครับเนี่ย โรยไว้ขอบๆ ขอบๆ เขาเลย กันทั้งหอยทาก หอยทากเจดีย์ หอยทากใหญ่ครับ แล้วก็ยังซอยบำรุงให้ผักเนี่ยสวยงามได้คือกันครับ เนี่ยครับ ไม้กระถาง ไม้ที่ปลูกนำพื้นก็ได้ครับ โรยไปเลยครับ ป้องกันการทำลายครับ ถือว่าซอยได้ผลดีแล้วก็ได้ผลสองเด้ง จากประโยชน์ของเปลือกไข่ครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ข้างต้นก็คือ จะช่วยให้ผักเนี่ยเขียวงาม ต้นสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ส่วนเปลือกไข่เนี่ย จะทำให้หอยทากมีแผล หรืออาจตายได้ จึงไม่เข้ามารบกวนผักครับ ครับ ไปใส่ผักแปลงอื่นต่อครับ เนี่ยครับ จั่งต้นพริกปลูกใหม่เนาะครับเนาะ เราก็จะโรยรอบๆ นี้เลยนะครับ มีหลายใส่หลายครับ มีหน่อยก็ใส่พอประมาณครับ เพื่อเป็นป้องกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ แบบง่ายๆ นี่เลยครับ เนี่ยครับ ตามแปลงขึ้นฉ่ายก็โรยได้เหมือนกัน ขึ้นฉ่ายต้นบวบเหลี่ยมที่ปลูกใหม่ครับ โรยลงไปเลยครับ ช่วยป้องกันวิธีกำจัดและไล่ทากง่ายๆ ครับเนี่ย เปลือกไข่กับพริกไทยครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ FC ครับ ทดลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ได้ผลดีเกินคาดครับ แถมยังได้ผลสองเด้งก็คือช่วยบำรุงให้พืชผักเราสวยงามด้วยครับ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมช่องปิ่น ปันเกษตรช่องน้อยๆ นำเด้อครับเด้อ สิมีสาระดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่รับชมใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เนี่ยครับ สองสิ่งนี่แหละครับ พริกไทยกับเปลือกหอยครับ ขอบคุณครับผม